คลิปนี้สอนสร้างข้อความแบบนี้ ลองดูว่าทำยังไงใน Adobe Illustrator นะ สามารถพิมพ์แก้ไขได้ที่มันเป็นเงายาวๆ แล้วมี stroke ล้อมรอบแบบตัวนี้นะ จริงๆ มันทำได้หลายวิธีนะ ก่อนอื่นเลยผมพิมพ์ข้อความชุดนี้ก่อนให้เราไปที่เมนู Windows นะ Appearance จากนั้นให้เรากดตรง Add New Fill เพื่อเลือกสีให้ข้อความ คราวนี้ผมจะใส่ตัวหนังสือตรงนี้เป็นสีขาว จากนั้นผมกด Add New Stroke ก็คือเพิ่มเส้น stroke ให้ข้อความตัวนี้ จะเห็นว่ามันอยู่ด้านบนใช่ไหมให้เพื่อนๆเลื่อนมันมาด้านล่าง กดคลิกลากตรงนี้เลื่อนมันลงมา จากนั้นใส่เส้นขอบ stroke ขนาด stroke อันนี้แล้วแต่ขนาดงานของแต่ละคนนะจำนวนตัวเลขอาจจะไม่เท่ากัน เราสามารถกด double click ตรง stroke เพื่อเลือกได้ว่าจะให้เส้น stroke อยู่ด้านในอยู่ตรงกลาง หรือว่าอยู่ล้อมรอบด้านนอก กดล้อมรอบด้านนอก แล้วก็กดตรงมุมของขอบ stroke เป็นกลมๆเนาะ ตรง cap ก็เหมือนกันผมเลือกเป็นกลมๆ ตรงตัวเลข stroke ตัวนี้เวลาออกแบบแล้วแต่ขนาดงานของแต่ละคน จากนั้นเราจะสร้างเงาเลือกที่ Fill ตรงนี้ Add New Effect กดหนึ่งที เลือกไปที่ Stylize Drop Shadow ตรงนี้นะ จากนั้นเราจะเห็นว่ามันจะมี Drop Shadow ขึ้นมา เราเปลี่ยนสีตรงนี้ได้ สมมุติผมใส่สีดำ เราปรับค่าแกน x แกน y ตรงนี้ได้ ก็คือเราจะได้งานประมาณนี้แล้ว จากนั้นตรง stroke สีดำตัวเนี้ยผมจะใส่เงาเงาที่มันพุ่งๆออกมา ผมไปที่ Add New Effect เลือกไปที่ Distort and Transform เลือกไปที่ Transform ให้ทุกคนปรับค่าตรง Copy ตรงนี้ใส่สัก สามสิบ ดูก่อน ตรง Move ก็คือเราจะปรับให้เส้นเงามันไปด้านบนหรือด้านล่าง ซ้ายหรือขวาปรับตรงนี้ได้ แล้วเรามาดูผลที่เราได้เนาะ กดโอเค นี่ไงเราก็จะได้งานประมาณนี้ เราสามารถแก้ไขได้ก็คือกดเลือกหนึ่งที แล้วเราก็กดตรง transform ตรงนี้นะ มันจะเด้งเมนูมาให้เราแก้ไขละ พอปรับค่าเลขตรง move เราก็จะเห็นละว่าเราปรับได้ละ เราสามารถปรับเลือกเงาได้ ส่วนตรง copy ก็คือการที่เราทำให้เส้น stroke อ่ะมันยาวขึ้น วิธีแก้ไขปรับสีก็คือเลือกไปที่ stroke สมมติผมเปลี่ยนเป็นสีแดง เราก็จะได้ประมาณนี้ ส่วนตัว drop shadow เราจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้ สมมุติเราอยากให้มันมีมิติประมาณไหนเราปรับได้ บางคนถามว่าถ้าทำเสร็จแล้วให้ข้อความมันโค้งๆทำยังไง ให้เพื่อนๆเลือกข้อความแล้วกดไปที่ Type ตรงแถบของ Appearance หาเมนู Add New Effect ตัวนี้ เลือกไปที่ Warp มันจะมี Effect ให้เราปรับหลายรูปแบบ เดี๋ยวเราลองมาปรับดู ก็คือให้มันเป็นตัวโค้ง สามารถปรับให้มันโค้งเยอะโค้งน้อยเนี่ยเราสามารถทำแบบนี้เอฟเฟกได้หลายรูปแบบ หรือสไตล์ตรงนี้เราสามารถเลือกเปลี่ยนได้เนาะ เนี่ยแล้วแต่เราจะดีไซน์นะ